เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สมาคมกู้ภัยคนเมืองลำพูนได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุจามเทวีว่า พบพระสงฆ์มรณภาพภายในกุฏิภายในสำนักปฏิบัติธรรมบริเวณสะพานดำ ตำบลเหมืองง่า อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนจึงจัดกำลังร่วมกับกู้ภัยศรัทธารวมใจ และกู้ชีพเทศบาลเมืองลำพูนเข้าตรวจสอบทันที เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงที่เกิดเหตุ พบผู้มรณภาพคือ พระศุภชัยสิริธรรมโมอายุ หกสิบแปด ปี มรณภาพอยู่ภายในห้องน้ำของกุฏิ เจ้าหน้าที่ได้ประสานพนักงานสอบสวนสภ.เมืองลำพูน พร้อมแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลลำพูนเข้าชันสูตรเบื้องต้น คาดว่าท่านมรณภาพมาแล้วประมาณ สาม วัน จากการสอบถามญาติทราบว่าโดยปกติจะนำอาหารมาถวายทุกวัน ครั้งล่าสุดคือวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่เรียกแล้วไม่ตอบ ญาติไม่เอะใจเนื่องจากพระสงฆ์มักล็อกกุฏิไว้และออกมารับอาหารเองเป็นประจำ ต่อมาในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนพยายามโทรศัพท์ติดต่อแต่ไม่สามารถติดต่อได้ จนกระทั่งเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนญาติเดินทางมาตรวจดูอีกครั้ง พบว่าอาหารยังวางอยู่ที่เดิมจึงไขกุญแจเข้าไปตรวจสอบ และพบพระสงฆ์มรณภาพภายในห้องน้ำ จึงรีบแจ้งสายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง ญาติยืนยันว่าไม่ติดใจสาเหตุการมรณภาพ เนื่องจากพระศุภชัยมีโรคประจำตัวและต้องรับยาที่โรงพยาบาลเป็นประจำ สันนิษฐานว่าอาจเกิดจากโรคกำเริบ ภายหลังการตรวจสอบร่างของพระสงฆ์ถูกนำส่งแผนกนิติเวชโรงพยาบาลลำพูนเพื่อผ่าพิสูจน์อย่างเป็นทางการ แพทย์ยืนยันว่ามรณภาพจากโรคประจำตัว พร้อมทั้งญาติไม่ได้ติดใจเหตุการณ์ ต่อมาญาติได้ร้องขอให้สมาคมกู้ภัยคนเมืองลำพูนนำร่างไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องจากมรณภาพมาหลายวัน และจำเป็นต้องดำเนินการฌาปนกิจโดยเร็ว พิธีบำเพ็ญกุศลและพิธีฌาปนกิจจัดขึ้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันเดียวกัน ณ สุสานบ้านแม่สารป่าขามหมู่ที่ ห้า ตำบลเวียงยอง อำเภอเมืองลำพูน โดยมีพระครูกิติปริยัตินิเวศ ประธานกองทุนพระครูกิติ พร้อมคณะศิษยานุศิษย์และสาธุชนร่วมเป็นเจ้าภาพ บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า ท่ามกลางศรัทธาและญาติพี่น้อง ที่มาร่วมส่งท่านเป็นครั้งสุดท้าย